เบส คำสิงห์ ประกาศข่าวดีท่ามกลางมรสุมชีวิต ต้องยอมรับจริงๆค่ะว่าชีวิตช่วงนี้เจอแต่มรสุมถาโถมเข้ามาสำหรับยูทูบเบอร์และนางเอกสาวคนสวยอย่างเบส คำสิงห์ หรือว่าเบส รักษ์วนีย์ เพราะถ้าใครที่ติดตามจะรู้ดีว่าตอนนี้เบสเจอกับปัญหาในหลายๆเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคุณพ่อสมรักคำสิงห์ ซึ่งเบสก็พร้อมที่จะอยู่เคียงข้างคุณพ่อเสมอ นอกจากนี้ยังมีเรื่องของเบสกับคู่จิ้นอย่างแพทริกปวริศที่ตอนนี้ก็ยังไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับทั้งคู่ แต่ล่าสุดเบสก็ได้ออกมาประกาศข่าวดีท่ามกลางมรสุมชีวิต นั่นก็คือการที่เบสนั้นมียอด follower ถึง 2 ล้านคนแล้ว โดยใน IG แฟนคลับเบสคำสิงห์ .family ได้โพสต์สตอรี่พร้อมแท็กไปที่ IG ของเบส จากนั้นเบสก็ได้รีโพสต์สตอรี่พร้อมทั้งเขียนข้อความว่า thank you ท่ามกลางมรสุมชีวิตก็ยังมีเรื่องดีๆอยู่บ้าง อย่างไรก็ขอแสดงความยินดีกับยอด follower 2 ล้าน พร้อมทั้งขอเป็นกำลังใจให้เบสด้วยนะคะ